สมรักษ์ คำสิงห์พ่อของน้องเบสคำสิงห์ได้พูดถึงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือบิ๊กทิติวุฒิวารุณแบบนี้ พูดอะไรยังไง ขออนุญาตนะคะ ต้องไล่เรียงไปตั้งแต่เมื่อวานค่ะสำหรับเมื่อวานก็เรียกได้ว่าเป็นกระแสคู่จิ้นแรงสุดๆ แรงต่อเนื่อง ตั้งแต่ที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือคุณบิ๊กนะคะ ได้โสดสนิทร้อยเปอร์เซ็นต์เลิกลากับอดีตภรรยาไปทำให้ผู้หญิงหลายๆคนนะคะ ต่างทักเข้ามาเยอะมาก และหนึ่งในนั้นก็คือน้องเบสคำสิงห์ค่ะ จนกลายเป็นข่าวฮือฮายกใหญ่ เรียกได้ว่างานนี้นะคะ ทางด้านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ได้ออกมาพูดกับสื่อนะคะ ในรายการแฉเอ่ยนะคะ หรือว่าตามสื่อต่างๆเอ่ยว่าน้องเบสคำสิงห์ทักมาจริงค่ะ แต่ทักมาในเรื่องงานนะคะ และงานที่ทักมานั่นก็คือรถรับผู้นะคะ ซึ่งก็ได้ถ่ายทำได้ถ่ายรายการนี้ไปเมื่อวานที่ผ่านมา ได้มีทั้งรูปและวิดีโอออกมาทำให้แฟนคลับ เอฟ ซี นะคะ ต่างที่จะเชียร์กันเป็นอย่างมากค่ะ แล้วกระแสเชียร์ให้จิ้นแรงสุดๆต่อเนื่องมาเป็นเดือนๆ แถมบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ปล่อยข่าวเบสคำสิงห์จะขับรถมารับยังไงดี ก่อนวันที่จะมารับเนาะทำเอา เอฟ ซี รอลุ้นรอฟินค่ะ แล้วก็เมื่อวานที่ผ่านมานี้นะคะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับเบสคำสิงห์เจอกันแล้ว คนอีสานเหมือนกัน นั่งรถคู่สุดสดใสเฮฮา ทั้งเต้นทั้งโยกในรถค่ะ หล่อสวยเคมีเข้ากันแถมอายุ ยี่สิบสี่ เท่ากันเด้อ่าผู้สาวบ้านไหนเนี่ยคือมาเป็นตาฮักแท้อายุเท่ากันอีกแห่เกิดพร้อมกันพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามนะคะ นี่ก็เป็นแคปชั่นของทางด้านบอสบิ๊กหรือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะ แต่โมเมนต์นี้นะคะก็สำหรับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เองก็เป็นแขกรับเชิญรายการรถรับผู้เป็นรายการของน้องเบสนะคะ ที่เธอซื้อรถปอร์เช่คันใหม่ เป็นคอนเซปต์เชิญคนโสดมานั่งคู่แล้วเธอก็จะจีบเป็นคอนเทนต์ค่ะ เป็นรายการเนาะและหนุ่มที่เธอชวนก็มีหลายท่านแล้วหนึ่งในนั้นก็คือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะ ก็เป็นหนุ่มที่มีกระแสหรือว่าเป็นหนุ่มที่ฮอตฮิตนะคะ หรือว่าที่ชวนมาคือเธอชื่นชอบนั่นเองค่ะ งานนี้ก็แฟนคลับ เอฟ ซี นะคะ กดไลค์ทะลุแสนนะคะ เม้นโอ้โหเยอะมากทั้งแชร์ก็คือเยอะมากเชียร์ให้ฟินให้จิ้นอย่างไรนะคะ เราก็ต้องรอดูต่อไปค่ะ เพราะว่าทั้งคู่เองก็โสดโสดสนิทจริงๆแล้วก็จะมีน้องเบสคำสิงห์นะคะ ขึ้นเวทีกับโตเกียวมิวสิกแน่นอน รอติดตามได้เลย โอ้โห อะไรจะเคมีลงตัวขนาดนี้ แล้วก็ทั้งคู่เองนะคะ ก็เติบโตมาในสายสายเดียวกันก็คือยูทูบเบอร์ แล้วด้วยความที่เป็นยูทูบเบอร์ก็ต้องพูดเก่งเนาะ เฮฮาปาร์ตี้สนุกอยู่แล้วนะคะ ไปไปงานไหนก็คือเต็มที่กับงานนั้นด้วย ด้วยการสไตล์การทำงานอย่างน้องเบสเหมือนกันค่ะเราจะเห็นน้องเบสนะคะ ถ้ามีไปไลฟ์สด ผลิตภัณฑ์ต่างๆน้องเบสเองก็เต็มที่มากๆอย่างกังนัมคลินิกเนาะน้องเบสเองก็เป็นเรียกได้ว่าพรีเซนเตอร์คนแรกของคลินิกกังนัมนะคะแล้วก็ทำให้น้องเบสเนี่ย เป็นเขาเรียกว่าเอ่อ จะเรียกว่ารุ่นแรกคนแรกแล้วก็พรีเซนเตอร์คนต่อมาก็ตามมาหลากหลายมากแล้วน้องเบสเองเวลาไปไลฟ์สดขายผลิตภัณฑ์ในเครือของกังนัมคลินิกนะคะก็ยอดขายถล่มทลายแล้วผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เองค่ะก็ได้เป็นอีกหนึ่งพรีเซนเตอร์ของคลินิกกังนัมนะคะที่ตอนนี้โอ้โหแฟนคลับ เอฟ ซี นะคะเริ่มที่จะ เข้าไปในคลินิกกังนัมเยอะมากเพราะตอนนี้พรีเซนเตอร์ก็คือเยอะมากทั้งน้องอุ๋งอิงพ่อโจเนาะก็ปล่อยเพลงมาก็ยังติดหนึ่งมาแรงนะคะเพลงของ คลินิกกังนัมกังนัมคลินิกค่ะพูดผิดขออภัยด้วย อ่าเนาะอันนี้ก็ต้องรอเชียร์กันต่อไปแต่ล่าสุดค่ะแอบเห็นคุณพ่อสมรักนะคะได้ถามถึงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับน้องเบสคำสิงห์ด้วยค่ะจะพูดยังไงบ้างนั้นไปฟังกันค่ะ
ไปไหนมาลูก
ไปถ่ายคลิปมา
ถ่ายใครอ่ะ
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์รู้จักไหม
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
แมนเป็นคนอุบล อุ้ยอุดร
อ๋อ อ๋อผู้ผู้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
อุดรอุดรอุดร แต่ว่า แต่ว่าเฮ็ดงานอยู่ขอนแก่น
อ๋อ เป็นคนอุดร
แมนแล้วก็มี
เหตุงานที่ขอนแก่น
มีขายเพลงอยู่ขอนแก่น
อ๋อไปถ่ายไปถ่ายแค่คลิปหรือเขามาจีบ
ถ้าเบิงถ้าเบิงในคลิป บ่บ่บ่สปอย เว้าอีสานช่ำ
<laughs> เออ
เฮ้ยหนูเฮ้ยเบเบสเริ่มเว้าได้แล้วนะ
ฮะ
เบสพูดอีสานเก่งขึ้นแล้ว
เว่าเว่าลาวเว่าเว่าอีสานบ่
เว้า
เอออ่าอ่าคอยดูคอยดู
เว้าเว้าทั้งคลิป จะตัดจะตัดเนี่ยจะได้ลง
วันไหน
อ๋อ <laughs> น่าจะลง
แล้วมีใครบ้างเนี่ยมีใครบ้างเนี่ย
อาทิตย์หน้า
ไม่มีมีใครบ้างอ่ะ นักมวยมีไหม
มีเฮ้ยยังไม่มีความลับอยู
นักมวยก็มี
่
ศิลปินก็มีนักร้องก็มีโอ้โหเยอะเลย รถ
ถ่ายไปเนี่ย
รถรถ
กองอยู่สาม อี พี ได้ปะสี่ปะวะสามหรือสี่ อี พี เนี่ย
ตุนไว้เยอะแล้วเหรอ
ใช่แล้วก็มีที่จะขอเพิ่มอีกสองอู้
โอ้
ยาว
รายการนี้ดังนี่
สาธุ
รายการรถรับคู่เหรอ
ใช่ไปจะมีรายการใหม่อีกแล้วนะ
เออรถรับคู่เหรอเออ
รับผู้ผู้
ฮะ
ผู้
รถรับผู้ผู้คนเนี่ยเหรอ
ผู้ผู้ชายอ่ะ ไม่ใช่ผู้คนค่ะ
อ๋อเหรอ
ผู้ชาย
อ๋อเหรอ
ผู้ชาย ผู้ชายเท่านั้น
เออรายการนี้ดังเนี่ยเพราะไปเลยคนคนชมกันเยอะ
ไม่รับผู้หญิงรับแต่ผู้ชาย
รับแต่ผู้ชาย
ตื่นละ
ได้ฟังคุณเบสกับคุณพ่อคุยกันแล้วเป็นยังไงบ้างคะ ฉะนั้นแล้วก็ต้องอุบไว้ก่อนเนาะสำหรับน้องเบสที่จะไปขึ้นเวทีโตเกียวมิวสิกเนี่ยไปแน่นอนแต่ยังไม่ขอพูดอะไรในตอนนี้แต่เชื่อว่าเซอร์ไพรส์แฟนคลับ เอฟ ซี แน่นอนค่ะฉะนั้นแล้วอย่าลืมนะคะติดตามเพจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น้องเบสคำสิงห์นะคะหรือว่าจะเป็นช่องทางค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกหรือช่องทาง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยก็ติดตามไว้ทั้งหมดเลย เชื่อว่าค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกที่บริหารงานโดยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยต้องมีเซอร์ไพรส์อีกเยอะเลย เชื่อเหอะ ใครที่เป็นแฟนคลับ เอฟ ซี ของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกหรือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยคุณจะได้ ได้เซอร์ไพรส์เนี่ยบ่อยมากจริงๆค่ะ และเซอร์ไพรส์นั้นก็คือพัฒนาเลเวลตามระดับตามระดับแต่ละวันแต่ละขั้นขึ้นไปแบบโอ้โห แล้วอย่างการได้น้องเบสเนาะที่เรียกได้ว่าเธอนั้นมาด้วยความสามารถนะคะ เป็นทั้งยูทูบเบอร์เป็นทั้งนางเอก นางเอกละครทีวีนะคะ หลายเรื่องเลยนะคะ ที่เธอเองก็เรตติ้งดีกระแสดีนะคะ แล้วสำหรับ การที่จะจิ้นคู่ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับน้องเบสสามารถเป็นไปได้ไหมอ่ะตอนนี้กระแสจิ้นงานจิ้นอะไรนะโอเคนะคะ แต่เรื่องความรักก็ต้องบอกว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ตั้งปฏิญาณตนเนาะตั้งใจไว้อะ ว่าจะโสด ถ้าปีนะคือจะไม่มีจะไม่มีเรื่องความรักเข้ามา เพราะว่าอยากจะตั้งใจทำตรงนี้ให้ดี ให้ให้มั่นคงก่อนนะคะ แล้วก็เธอเองก็ตั้งใจไว้ด้วยค่ะว่าจะไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ เพราะลูกสาวได้ขอไว้ โอ้โหอันนี้ต้องบอกเลยว่าขอชื่นชมนะคะในการทำงานของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ทัศนคติดี อะไรที่เข้ามาวิ่งเข้ามา ตัดสินใจ ที่จะทำอะไรนะคะ ก็คือตั้งใจทำมากๆ ฉะนั้นแล้วนะคะกลุ่มปิด อี พี หก อย่าลืมนะ กลุ่มปิด อี พี หก ของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกที่จะถึงนี้นะคะ เรียกได้ว่าต้องถูกใจแฟนคลับ เอฟ ซี เป็นอย่างมากแน่นอน เพราะแต่ละ อี พี ก็คือ ไม่ซ้ำไม่จำเจนะคะ แล้ว อี พี นี้คือตื่นเต้นมาก ขนลุกว่าอย่างนี้เลยนะ ขนลุกขนพองแค่ชุดก็โอ้โห นะคะ ตอนที่มีชื่อว่า สัทธาใช่ไหมคะ น่าจะอ่านถูกเนาะค่ะ ว่าทีแรกเป็นเหมือนภาษาขอม แล้วก็มีคนแปลให้นะ แต่ก็ความหมายนะคะ ก็ต้องรอ ต้องรอเลย เพราะว่าสำหรับทางด้านโตเกียวมิวสิกเนี่ย ก็ต้องมีอะไรเซอร์ไพรส์อยู่แล้ว เชื่อว่าเซอร์ไพรส์น่ะจะปล่อยออกมาอีกเยอะแน่นอนนะคะ นี่ก็มีรูปของทางด้านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ด้วยนะ ที่ใส่ชุด โอ้โห พอใส่ชุดนี้แล้วดูดีเนาะ แฟนคลับ เอฟ ซี ว่าไง ดูดีนะ ต้องบอกเลยว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แต่งสไตล์ไหนก็เอาอยู่นะคะ อันนี้ดูเข้มนะ แต่หน้าหวาน อ่า โตเกียวมิวสิก live streaming ครั้งที่หกเข้ากลุ่มหรือยังเนาะตอนศรัทธา อ๋อ อ่านว่าศรัทธานะคะ วงเล็บบอสไม่มีเวลาถ่ายรูปอย่าหัวเด้อวะสันอ๋อ เอาหน้ามาใส่หรอ โอ้ โอ้ ขอชื่นชมค่ะ ขอชื่นชม เอ่อ ตัดต่อดีมากๆเลยอ่ะ ผู้ใหญ่กล้อง <laughs> ผู้ใหญ่บ้านฟินกล้อง โอ้โห ก็คือเป็นใน อ่า ของคุณก้องนะคะ แต่หน้าคือเป็นหน้าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ก็ว่าอยู่ทำไมผู้ใหญ่บ้านทำไม โอ้โหทำไมกล้ามเยอะขนาดนี้ตัวเล็กๆเองเนาะอ่าค่ะ สำหรับงานวันนี้นะคะของทางโตเกียวมิวสิกคืนนี้ ยี่สิบเก้า มีนาคม อยู่ที่ตลาดชิวชิวมาร์เก็ต อำเภอพังโคน จังหวัดสกลนคร นะคะ ใครที่อยู่ใกล้ก็สามารถเข้าไปรับชมได้เลย รับรองว่าสนุกแน่นะคะ ก็ขนกันไปทั้งทีมงานค่ะ ก็มีนำทีมโดยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ และก็ศิลปินในค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกทุกคนค่ะ ส่วนสำหรับเรื่องน้องเบสคำสิงห์และการจิ้นกันกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั้น จะเป็นไปได้ยังไง จะเป็นไปได้อย่างไรก็ต้องรอติดตามกันค่ะ ในรายการรถรับผู้อย่าลืมนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ ไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ